สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในวันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับ BlackKnight นั่นเอง เพราะว่า BlackKnight เนี่ยตอนนี้มีอยู่ใน Spotlight Cache ฮะ บางคนอาจจะมาเปิดหาไอวอนแหล่หาเซรีนแต่ได้ BlackKnight มา อยากจะเล่นเสียดายไม่ได้เล่นก็เลยแบบหาวิธีเล่น ก็เอา deck นี้ไปเลยครับผม ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกครับก็คือ BlackKnight ของเรานั่นเอง 1 Energy 2 Power ครับที่มีความสามารถก็คือ หลังจากที่คุณทิ้งการ์ดไป 1 ใบเนี่ย จะเพิ่มการ์ด Ebony Blade ที่มี power เท่ากับการ์ดที่ถูกทิ้งไปนะครับ ตัว Ebony Blade จะเป็นการ์ด 4 Energy ครับ power จะเท่ากับการ์ดก่อนหน้าที่เราทิ้งไปนะ และมีความสามารถต่อเนื่องครับผม คือไม่สามารถทำลายและก็ลด power ได้เลยครับผมทำให้เป็นการ์ดที่แบบอมตะจริงๆฮะ แรงสุดๆไปเลยนะ ถ้าทิ้งได้เป็นตัวใหญ่นะครับอันนี้ ต่อมาก็เป็น Blade ครับผม 1 Energy 3 Power เปิดตัวทิ้งการ์ดทางขวามือครับผม ก็หน้าที่ของ Blade ก็คือจะมาตัดตัวใหญ่ให้ BlackKnight นั่นเอง ก็จะมี Magneto กับ Infinite นะใน deck นี้ ต่อมาก็เป็น Zabu ครับผม 2 Energy 2 Power กับความสามารถต่อเนื่องครับผม การ์ดที่ใช้ 4 Energy ของคุณเนี่ยใช้ Energy ลดลง 1 หน่วยครับผม ซึ่ง deck นี้ก็จะมีทั้ง Ghost Rider Shang-Chi แล้วก็ Miss Marvel เลยนั่นเอง ต่อมาก็เป็นน้องเจฟครับผม 2 Energy 3 Power กับความสามารถก็คือย้ายได้ 1 ครั้งนะ แล้วก็ย้ายที่ไหนก็ได้ลงที่ไหนก็ได้ครับ ไม่มีอะไรขัดขวางน้องได้เลย ต่อมาก็เป็น Lady Sif ครับผม 3 Energy 5 Power ที่มีความสามารถเปิดตัวครับผม ทิ้งการ์ดที่ใช้ Energy สูงสุดเนี่ย1ใบนะในมือเรา ซึ่ง deck นี้ก็จะมีdrop 6เป็น Infinite แล้วก็ Magneto นะที่เราอยากจะทิ้งนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Gladiator ครับ 3 Energy 8 Power กับความสามารถเปิดตัว เพิ่มการ์ด1ใบในอีกฝ่ายเนี่ยลงมาพื้นที่นี้นะ แล้วก็ถ้าเขามีพลังน้อยกว่า Gladiator เนี่ยก็ทำลายทิ้งไปได้เลย หลักๆของ Gladiator ใน deck นี้นะครับใส่มาเอา power เฉยๆเลยนะครับผม ถ้าเขาตัวเล็กกว่าเนี่ยโดนยิง ถ้าตัวใหญ่เดี๋ยวเรามีชางชีคอยเตะนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Ghost Rider ครับผม 4 Energy 3 Power กับความสามารถเปิดตัว นำการ์ดที่ถูกทิ้งของคุณ1ใบเนี่ยกลับมาลงพื้นที่นี้นะ ซึ่งจะเก่งมากถ้าชุบได้เป็น Magneto หรือ Infinite นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นชางชีครับพ่อทุกสถาบันนะครับ 4 Energy 3 Power ครับ เปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่มีพลังต่อสู้ตั้งแต่ 10 หน่วยขึ้นไปนะ ก็เป็นเทคการ์ดเอามาแก้ตัวใหญ่นั่นเอง ต่อมาก็เป็น Miss Marvel ครับผม 4 Energy 5 Power กับความสามารถต่อเนื่องครับผม หากพื้นที่ติดกันเนี่ยมีการ์ดที่ใช้ Energy ต่างกันเนี่ย ก็จะได้บวก 5 Power นะ ให้เป็น 4 Power 4 Energy Power ถึง 15 ได้เลยนะครับผม เล่นตรงกลางนะ ต่อมาก็เป็น Sera ครับผม 5 Energy 4 Power กับความสามารถต่อเนื่องครับ การ์ด1ใบเนี่ย การ์ดในมือเราไม่ใช่1ใบ การ์ดในมือเราทุกใบเนี่ยจะได้ลด 1 Energy ครับ ถามว่าทำไม deck Discard อย่างเราเนี่ยใส่ Sera เพราะว่าในกรณีที่มือเน่าเนี่ยแบบมีแค่ Zabu กับ Sera เล่นได้เนี่ย turn สุดท้ายเนี่ยเราสามารถเล่น combo ได้นะฮะ โดยใช้เป็น Ghost Rider นะ Lady Sif จะเหลือ 2G Ghost Rider ถ้าเรามี Zabu อยู่ก็เหลือ 2G ด้วยนั่นเองทำให้สามารถสร้าง combo ต่างๆนานาได้นะ เป็นชางชี turn สุดท้ายวิเรา turn สุดท้ายก็เก่งเช่นกันนะผม เอาไว้ลำ turn สุดท้ายนั่นเองฮะ และต่อมาครับผมเป็น Magneto ครับผม 6G 4 12 Power ครับ เปิดตัวทำยายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ใช้ 3 หรือ 4G เนี่ยมาที่นี่ฮะ ก็เป็นการ์ดที่ตัวใหญ่แล้วก็ความสามารถเก่งครับผม ถ้า meta นี้เนี่ยเจอ 3 4G บ่อยด้วยนะ Miss Marvel นี่คือโดนทีก็เจ็บครับผมถ้าไม่ออกตรงกลางนะ สุดท้ายก็เป็น Infinaut ครับผม 6 G 20 Power ครับ หากเล่นการ์ด turn หน้าเนี่ย turn ก่อนหน้าเนี่ยจะลงใบนี้ไม่ได้ ซึ่ง deck นี้เราไม่อยากเล่น Infinaut แต่อย่างใดฮะ เอา Infinaut มาทิ้ง แล้วก็ให้ Ebony Blade เป็น Power ครับ หรือว่าให้ Ghost Rider ชุบขึ้นมานั่นเอง เอาละครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันนะรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ มาลงมากดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมเปิดกับ location แรกออกมาเป็นห้องบัลลังก์ฮะ มือเปิดเราถือว่าไม่แย่เลยนะ มีเจฟ มีเลดี้ซิปทิ้ง Infinaut ได้ครับ สวยๆเลยมือนี้ มี Sera เล่น turn 5ได้อีกนะ ตรงกลางเป็น Monster Metropolis ครับ ใครตัวใหญ่ก็บวก3ไป เกมนี้ชางชีอาจจะได้ออกโรงฮะ ในที่ห้องบัลลังก์นั่นเอง ต้องดูว่าเราได้ Ebony Blade หรือว่าได้ Ghost Rider ไหมฮะ แต่ turn นี้คงต้องเล่นเป็น Lady Sif ครับ ทิ้ง Infinaut ไปเลยนะ Time Theater ฮะ โอ้โห ไม่ดีเลยเนาะ ชางชีเราใช้แค่ใบเดียวก็พอ ยังไม่ ลองมาดูกันว่ามือเราจะเป็นยังไงต่อ เป็นเซบาสเตียนชอนะ เราเล่นเป็น Gladiator เลยดีไหม Gladiator กลางแล้วกัน ทางซ้ายเผื่อชอเขาตัวใหญ่เราใช้ชางชีเตะได้ คิวมองเกอร์ครับ โอเค เขาไม่มีตัวทำลายโนวาแล้ว ทางขวาเป็นบรูด อันนี้แรง Ghost Rider เรามาครับ หมายความว่าเราชุบชีวิต Infinaut กลับมาได้เนาะ ใครเปิดก่อน เหมือนจะเป็นเขาเปิดก่อนเราครับผม เรามี play อะไรบ้าง มี Ghost Rider คู่ชางชีได้ เอา Ghost Rider ไหนดี Ghost Rider ขวาชางชีซ้ายไหม Ghost Rider ขวาเนี่ยชนะขวาชัวร์ๆแล้วครับ ชางชีเนี่ยภาวนาให้แค่ว่าเขา buff เซบาสเตียนชอตัวใหญ่ให้เราเตะทิ้งไปเลย ตรงกลางปล่อยไว้แค่นี้พอ เผื่อเขาไม่สู้กลางแล้ว เราจะได้เก็บ win ได้สบายๆ ไปดูกันฮะ ทางขวาเราน่าจะชนะชัวร์แล้วปะ Infinaut เรา20เบิ่มเบิ่ม นี่ครับ และชางชีฮะ รับหน้าที่ฮะ เตะไปตึงๆ ชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาต่อกันครับผม เปิดด้วย location อาคารแบ็กสเตอร์ฮะ และเรามี BlackKnight พอดีครับ BlackKnight ไหนดี BlackKnight ขวา BlackKnight กลาง BlackKnight ซ้าย BlackKnight ซ้ายแล้วกัน safe safe ต่อมาเป็นซานดราฮะ เรามีน้องเจฟพอดี turn 3มีเลดี้ซิปพอดีอีกฮะ เปิดเป็นซันสปอตเหมือนจะเป็นไฮอีโวอินชินอตอะไรแบบนี้ สะพานไบฟอสอันนี้ไม่ดีสุดๆไปเลยเพราะว่า มิส Marvel เราอุตส่าห์มา turn นี้แล้วเนาะ turn 4เล่นได้ เพราะฉะนั้นเราเล่นมิส Marvel กลางไม่ได้ต้องเล่นทางซ้ายแทน แล้วถ้าเขามีการเปลี่ยนพื้นที่นี่เรา เศร้าอยู่นะ อ่ะมา ไม่น่ามีหรอก ใช่ไหม โอเคไม่มีฮะ มิส Marvel เราได้ไปตรงกลาง เขาเปิดมาเป็นไอรอนแลนด์และได้มาเป็นด็อกเตอร์ดูมฮะ
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
แรงเลยครับแบบนี้ ไม่เป็นไร เราแรงอยู่เหมือนกันฮะมีโกสไรเดอร์ชุบแมกนิโตมีอีโบนี่เบลด12 power turn หน้าเราเล่นเป็น Sera แล้วปิดด้วยโกสไรเดอร์อีโบนี่เบลดได้เช่นกัน ไปเลย Sera เอาโดนคุมกำเนิดด้วยแซนแมนฮะตรงนี้ โอ้โห
คู่ต่อสู้สนับ
เขามีด็อกเตอร์ดูม ผมว่าเขาเล่นด็อกเตอร์ดูมแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตึกแบ็กสเตอร์เนี่ยเขาจะได้เป็น9ใช่ไหม ถ้าเรานำที่ตึกแบ็กสเตอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้บวก3ที่อื่น แรงสุดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นโกสไรเดอร์กับ แมกนิโตใช่ไหมล่ะ เราชนะที่ตึกแบ็กสเตอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นด็อกเตอร์ดูมก็ไม่น่าช่วยให้เขา ชนะที่อื่นได้นะ ตรงกลางเพิ่มมา5เขาชนะตรงกลางครับแต่ทางขวาเขาไม่น่าชนะเรานะ เสมอป่ะถ้าเขาเล่นด็อกเตอร์ดูม ผมว่าเราแรงกว่าไปดูฮะเขาชนะมาเขามั่นใจ ลากเอาแลนมานี่แมกนิโต้ลากมาทางขวาชนะอีกครับแบบนี้ ลืมคิดไปเลยนะ
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
ก็แมกนิโต้แบกด้วยครับเกมนี้ครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมเปิดพื้นที่แรกนะได้มาเป็นเรมูเรียฮะ การไม่เปิด turn นี้ซึ่งไม่มีปัญหาเราไม่มี drop 1เล่นอยู่แล้ว turn 2 Zabu ได้ turn 3มิส Marvel ได้นะ ถือว่าเกมนี้มือไม่แย่สักเท่าไหร่ ถ้าจะแพ้อาจจะแพ้พื้นที่ แมกนิโตก็ขึ้นมาแล้วเนาะ เลดี้ซิฟตัดแมกนิโตก็ได้ครับ แต่ขอ BlackKnight ก็จะดีมาก ไอซ์แมนยิงมาที่มิส Marvel โอเค เราเล่นมิส Marvel turn 3ไม่ได้แล้ว ใช่ อะไรครับเนี่ย กรินทา กรินทา งั้นผม ทิ้งเลดี้ซิฟไว้ขวาแล้วกัน ตัดอินฟินอร์ได้ไหม เรารอ BlackKnight ไม่ได้เนาะ เพราะแผนเดิมคือเราเล่นมิส Marvel อะ ก็ต้องเล่นไปเลยครับ เขามีแอนท์แมน มีไอซ์แมน deck อะไรวะ deck สู้เหรอ ยอนดูอีก ตัดเป็นเบลด เอ๊ะ deck อะไรวะ แต่ตัดเบลดก็ดีฮะ โอเค เป็นกลาเดียเตอร์เนาะ เรามิส Marvel ครับ เอาแวลูนะ จากมิส Marvel แรงๆเลย สตรอม
พายุอยู่ในมือข้า
นับว่าเกือบไป นี่เขาเป็น deck อะไรอ่ะ ผมยังเดาไม่ได้เลยอ่ะ โกสไ i เดอร์มานะว่าดี ซิมไบโอตเป็น drop 4เราโกสไ i เดอร์ขวาไม่ได้อยู่แล้ว อาจจะโกสไ i เดอร์ไปเลยเนาะ turn หน้าก็ปิดด้วยแมกนิโต้ก็ได้ แรงเหมือนกัน ไป เขาแพ้กลางเราอยู่แล้วเนาะแบบนี้ แล้วเขาไม่ได้อะไรผมก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันตอนนี้ บู Marvel เหมือนจะเป็น deck ซูนี่แหละครับ อือหือ ถ้าเป็น deck ซูเราก็จบด้วยแมกนิโต้พอ ก็ชนะแล้วนะ เขาน่าจะสู้ power เราไม่ได้อยู่แล้ว เขาไม่ได้ปูบอร์ดมาอลังการนะด้วย เหมือนมือเขาก็แย่อยู่แหละ ต่อให้เอาตอนก็แพ้ครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
มาต่อกันครับผมกับเกมนี้เปิดมาเป็น Strange Academy อ่ะ ไม่เป็นไร เราไม่มีรอบต่ำเล่น คามาทาอย่างนั้นเหรอ Black Knight ผม Black Knight ได้เลยเนาะ Black Knight ขวาไป จบจบ เขาเปิดมาเป็น Zabu ฮะ ข้างขวาเป็นแซนดราโอเค แบบนี้เรา Lady Sif ตัดได้ ตัด2ใบก็ได้เนาะ เอาจริงแล้วอะใช่ไหม หรือเรามีอะไรที่จำเป็นต้องตัดใบเดียวปะ ถ้าตัดใบเดียวเนี่ย อยากให้ตัด Infinaut เพราะแมกนิโต้เก็บไว้เล่น turn 6ได้ ถ้าตัด2ใบ turn 4เล่น Ghost Rider turn 5ไม่มีอะไรเล่นนะ อ่ะตัดใบเดียวแล้วกันอ่ะ ขอตัด Infinaut ได้โปรด ยิงวิดีโอไบมา2อันฮะ ตัดแมกนิโต้ไปได้โบนี่เบลดเป็นแมกนิโต้12 power มา ผมเล่นเป็นโกสไซเดอร์กลาง เป็นวิดีโอไบกลางกับขวานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเซนไคนี่มีย้าย จะแย่เอา ถ้าเราเล่นมิส Marvel เดี๋ยวจะไม่ติด เขาจะเป็นโรแนนไหม มีแบ็ควิโดว์แบบนี้ ล็อกสไลด์ เอ้า เป็นดาร์คฮอคด้วยเหรอ เต็มที่ เต็มที่พี่ โอ้ย หินกี่ก้อนเนี่ย 6ก้อนใช่ไหม ก็คงได้หินแล้วนะฮะ เอ้า ยังไม่ได้หินนะ ประเด็นน่ะ ถ้ายังไม่ได้หินแบบนี้ ผมเล่นเป็นแบบนี้ หรือเราจะผ่านเล่นอินฟินอต ไม่จำเป็นต้องผ่านหรือเปล่า ยังไงดี มีโบนี่เบดขวาชัวร์ๆ ถ้าเราเบลดไปก็ อยู่ที่คามาทาอยู่ดีครับ ไม่เบลดเหรอ มีโบดี้เบลดใบเดียวพอ ก็ได้นะ เป็นลีชครับ อ้าว สบายเลยครับ ลีชแบบนี้หมายความว่าอะไร อินฟินอตใบนี้ หนักๆทางซ้ายเลย GG แล้วครับ แบบนี้ เราไม่น่าจะแพ้อะไรทั้งนั้น ชางชีกลางเขาก็แพ้ขวาอยู่ดีนะ ทางขวาเราใหญ่มาก ดาร์คฮอคเขาเท่าไหร่ ลืมเลย ดาร์คฮอคเขา3เท่านั้นแหละ เด็กต้องดูเด็กผมดิ ไม่ใช่เด็กเขา อ่ะเสมอซ้ายฮะ ทางขวาเราใหญ่กว่าไง โอ้โห GG ครับผม
ชัยชนะ
แล้วมาดูกันที่เกมนี้ครับผม เปิดด้วย location Subterranea ในหิน5ใบ เราไม่ต้องการแบบสุดๆไปเลย ตรงกลางเป็น Dark Dimension เหรอ ถามว่าดีไหม อาจจะได้ใช้หรือเปล่า ในเมื่อเราเป็น deck discard ทั้งทีครับ เขาเปิดมาเป็นเนบิวล่าครับ เราเปิดเป็น Zabu turn 3ถ้าไม่มีอะไรเล่นก็เล่นเป็น Gladiator ฮะ น่าจะได้หินแล้วเอาจริงแล้วอะ หินตั้ง5ใบ นี่ไง ให้มันได้อย่างนี้เลย เขาก็เล่นหินที่วอลเมียฮะ โกสไซเดอร์มา แต่ไม่มี การ์ดให้ทิ้งเลยอะ ก็คงต้องผ่าน เราจะเป็นต้องชางคีไหมอะ เราไม่รู้เขาไม่ได้อะไรอะ ยังไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ turn 4เล่นตรงกลาง อาจจะมิส Marvel ไหม เป็นไปได้นะ หินอีกแล้วเหรอ ผมต้องเล่นแล้วฮะ ชางชีกลางแล้วกันครับ ผมควรเบรดไปด้วยไหม เบรดซ้ายเนาะ เดี๋ยวเขาจะแรงไปครับทางซ้าย เธอหน้าต้องได้ตัวใหญ่อะเอาจริง ปิดไปเลย โอเค งั้นผมได้เป็น Lady Sif เนาะ ตัด Infinite แล้ว Ghost Rider จะชุบมาครับ ไป ถ้าจะไหวนะ ถ้าเราไม่โดนชางคีเขาเตะมา เป็นมิสซาเวลครับ กับ ออนสลอดเท่านั้นนะโอเคครับผม
เตรียมใจไว้ให้ดี
GG ฮะ
ชัยชนะ